แล้วฉันจะหาผัวได้ที่ไหนล่ะเจ้าคะ วันๆก็ขู่อยู่กับการขายของ ชายในหมู่บ้านก็ไม่เข้าตาเลยสักคน
สิ้นเสียงพยัคฆ์ทำเป็นล้มตึงหงายหลังสลบไป ไม่นานเขาลุกขึ้นมา แล้วยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนย ระหว่างที่เดือนอาศัยอยู่ พยัคฆ์พยายามเข้าหา ด้วยการหยอดคำหวาน ดูแลเอาใจใส่ จนเธอใจอ่อนโยนเป็นเมียของเขา ร่างทรงพยัคฆ์ในวัยสามสิบปี เขามีชื่อเสียงเรียงนามเรื่องเข้าทรง มาจากรุ่นปู่ย่า โดยทรงในนาม เทพมหาจาก จนเป็นที่เลื่องลือ เล่ากันปากต่อปาก ด้วยความทักท้วงที่แม่นยำ จึงทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา พึ่งบารมีกันอย่างแน่นเนือง เชกเช่นวันหนึ่ง มีชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือ เกี่ยวกับทองหาย ร่างทรงพยัคฆ์นั่งดูทางใน ก็พบจุดใต้ตำตอ ทองที่เองทำหาย มันไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ลูกชายตัวดีของเองนั่นแหละ ที่เป็นคนเอาไป เองลองไปเปิดดูหีบใบเก่า ที่วางอยู่บนตู้ไม้สิ พอชายคนดังกล่าว กลับไปเปิดหีบดู ก็พบทองของเขาจริงๆไม่เพียงแต่การทำนายที่แม่น ร่างทรงหนุ่มคนนี้ ยังมีหน้าตาอันหล่อเหลา ดังองค์เทวดาลงมาเกิดอีกด้วย วันแล้ววันเล่า ดูเหมือนว่าพยัคฆ์ได้นั่งครุ่นคิด ว่าสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่นี้ มันจะยาวนานได้ถึงเพียงใด เพราะต้องหาคนสืบทอดทายาทเทพมหาจักรนี้ให้ได้ อยู่มาวันหนึ่ง หญิงสาววัยแรกรุ่น ที่เดินดุยๆเข้ามาที่สำนักอย่างร้อนเนื้อร้อนใจ
ท่านคือร่างทรงพยัคฆ์ที่เขาลือกันใช่ไหม ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยดูหน่อย
เอ็งเป็นคนที่ใด ข้าไม่ยักเคยเห็นมาก่อน แล้วมีเรื่องอะไรให้ข้าช่วยล่ะ
ช่วงนี้ฉันค้าขายไม่ค่อยดี ทั้งๆที่เมื่อก่อนขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ระหว่างที่ฟังเดือนพูดโจ ร่างทรงพยัคฆ์เริ่มหลับตานั่งทางใน เพียงครู่เดียว สีหน้าคิ้วขมวดได้เอ่ยปากขึ้น เอ็งเคยทำคุณไสยหรือไม่ ถ้าเคย ข้าว่าเอ็งผิดครูเข้าให้แล้ว
พ่อฉันเป็นหมอผี แกทำคุณไสยให้ตั้งแต่เปิดร้าน แต่ฉันไม่รู้จริงๆว่าไปผิดครูตัวไหนเข้า ช่วงนี้พ่อก็ยุ่งเก็บตัวเงียบ ฉันเลยไม่รู้จะไปพึ่งใคร เลยมาหาท่านที่นี่
เองต้องทำพิธีแก้กรรมให้ทางเปิดแต่ต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าไม่มีที่พัก ก็พักซะที่นี่ก็ได้ เดือนทำตามที่ร่างทรงบอกเพราะอยากให้การค้าของเธอ กลับมาปกติโดยเร็ว ร่างทรงพยัคฆ์คิดกลลวง เรื่องอยากมีทายาทจึงใช้ความเจ้าเล่ห์เพื่อเอาเดือนมาเป็นเมีย เขาเริ่มแผนการ โดยทำทีให้เทพมหาจักรเข้าทรง เอ็งต้องแก้พิธี โดยการมีผัวและลูก ไม่เช่นนั้น การค้าของเอ็ง เจ๊งไม่เป็นท่าแน่ เดือนตกใจกับคำเตือนแต่ถึงอย่างไร ก็ต้องเชื่อที่ร่างทรงพูด
แล้วฉันจะหาผัวได้ที่ไหนล่ะเจ้าคะ วันๆก็ผูกอยู่กับการขายของ ชายในหมู่บ้านก็ไม่เข้าตาเลยสักคน
ข้าขอแนะนำ คนที่อยู่ใกล้ตัวข้าที่สุด ไอ้พยัคฆ์ พยัคฆ์มันก็ไม่มีคู่ครองเรือนคนดีเช่นนี้ เอ็งจะปล่อยไปงั้นหรือ สิ้นเสียงพยัคฆ์ทำเป็นล้มตึงหงายหลังสลบไป ไม่นานเขาลุกขึ้นมา แล้วยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนย ระหว่างที่เดือนอาศัยอยู่ พยัคฆ์พยายามเข้าหา ด้วยการหยอดคำหวาน ดูแลเอาใจใส่ จนเธอใจอ่อนโยนเป็นเมียของเขา เพราะเชื่อว่าการค้า จะกลับมาดีเช่นเดิม เพราะมีผัวเป็นถึงร่างทรง ผู้มีชื่อเสียง พยัคฆ์หลับนอนกับเดือนเพราะหวังจะมีลูกกับหญิงสาวให้ได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเดือนจะท้อง ร่างทรงพยัคฆ์จอมเจ้าเล่ห์เริ่มหาทางตีตัวออกห่าง ประจวบเหมาะกับที่เธอ ซักไซไล่ถามเรื่องแก้คุณไสย พยัคฆ์เบี่ยงเบนให้เดือนกลับบ้านไปก่อน แล้วคอยดูว่าการค้า จะดีขึ้นอย่างที่ตนบอกอย่างแน่นอน หลังจากที่เดือนกลับไป ผู้เป็นพ่อไม่ได้ถามว่าหายไปไหนมาเพราะเขาหมกมุ่น อยู่กับอวิชชาที่ครอบงำตนอยู่ เดือนเปิดร้านค้าด้วยความหวังแต่วันแล้ววันเล่า ก็ยังเงียบเชียบไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว หลายเดือนต่อมาเดือนกลับไปหาพยัคฆ์อีกครั้ง แต่สิ่งที่เธอต้องเจอ คือเขามีเมียใหม่กำลังตั้งท้องอยู่ที่นั่นด้วย
ไอ้ร่างทรงชั่ว มึงกล้าดียังไงมาทำกับกูแบบนี้ แล้วเอานางนี่มาแทนที่กูเพราะมันมีลูกให้มึงได้ใช่ไหม มึงหลอกใช้กูทุกอย่าง คนชั่วอย่างมึงอย่าอยู่เลย
พูดจบเดือนมองซ้ายมองขวา เห็นเหล็กวางอยู่ไม่ไกล เธอหยิบมันวิ่งไล่ฟาดพยัคฆ์ ด้วยความโทสะ พยัคฆ์ใช้เท้าถีบสกัด ให้เดือนล้มลงแล้วชกเข้าไปที่ท้องของเดือน จนเธอกระอักเลือดออกมา เธอไม่สามารถต้านทานแรงของชายได้ พยัคฆ์ใช้มีดเล่มนั้น แทงเข้าที่หัวใจของเดือนจนเขาเสียชีวิต พวกมึงเอาศพไปฝังที่ประชาเก่าที กูเอียนนางนี่เต็มทนละ ระหว่างทางไอ้สอน ลูกน้องอีกคน นึกอะไรแผลงๆออกมา กูคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วว่าไอ้ฤทธิ์ เรามาเอาน้ำมันพลาย จากศพนางเดือนดีกว่า ข้าว่างานนี้ มันเฮี้ยนได้ใจแน่ๆ <laughs> แล้วมึงจะเอาไปปลูกเสกที่ไหนวะ หมอผีแถวนี้ก็ไม่มีนี่หว่า ข้ารู้จักอยู่คนหนึ่ง ถ้าได้มาแล้ว รับรองเอาไปป้ายสาวคนไหน มันติดเราไม่ลืมหูลืมตาเลยล่ะ เสียงหัวเราะชอบใจ ของชายฉกรรจ์สองคนได้เงียบขึ้น เพราะจู่ๆศพของเดือน ชักกระตุกดิ้นได้ แต่จู่ๆก็นิ่งไปอีก ทำเอากูใจหายใจคว่ำ เหียนจริงๆนะนางนี่ พวกเขาช่วยกัน นำเทียนมาลนใต้คางของศพ ก่อนที่จะเต็มขวดแก้ว แล้วรีบขุดหลุมฝังร่างของเธอ จึงรีบวิ่งเพ่นหนีกัน วันรุ่งขึ้นไอ้สอนและไอ้ฤทธิ์ นำน้ำมันมาปลุกเสกที่บ้านหมอผีแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกมันไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วหมอผีคนนี้ ก็คือพ่อของเดือนนั่นเอง หมอไกลหยิบขวดน้ำมันพรายขึ้นมา ส่องดูก็รู้ทันทีว่า มันคือเดือน ลูกสาวที่ตนไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นัก แต่ในใจของแก กำลังมีไฟลุกโชนสูมในทรวงอกว่า ใครที่มันทำร้ายลูกแกได้ขนาดนี้ จู่ๆวิญญาณของเดือนได้ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของชายฉกรรจ์ทั้งสอง
พ่อจ๊ะ ไอ้ร่างทรงพยัคฆ์หัวหน้าพวกมันเป็นคนฆ่าหนู พ่อช่วยหนูจัดการมันที แต่ไอ้สองตัวนี้หนูจะล้างแค้นพวกมันเอง
ทั้งไอ้สอนและไอ้ฤทธิ์ หันหลังกลับไปดู ก็พบผีนางเดือนเตรียมเล่นงาน ผีเฮี้ยนปาลูกดอกสีแดง เข้าไปปักที่กลางอกของไอ้สอน ส่วนไอ้ฤทธิ์วิ่งหนีไปนอกบ้าน แต่ไม่ทันไร มีดพร้าเล่มใหญ่ ลอยพุ่งเข้าไปฟันที่กลางหลังของมันจนล้มลง ผีเดือนกระชากลากผมของไอ้สอน มานอนกองรวมกันกับเพื่อนเกลือ ทันใดเธอนำเทียนไขเล่มใหญ่ ที่เต็มไปด้วยน้ำมัน จุดไฟเผาพวกมันตายอย่างอนาถ
พ่อจ๊ะ เราไปล้างแค้นกับไอ้พยัคฆ์กันเถอะ แต่หนูไม่มีพลังอะไรไปสู้กับมันได้ พ่อต้องช่วยหนูนะ
พ่อมีเรื่องต้องพูดก่อนจะไป พ่อขอโทษเองนะเดือน ที่ปล่อยปละละเลยจนต้องมีสภาพเช่นนี้ พ่อหมกมุ่นกับอาคมมนต์ดำมากเกินไป เดือนยิ้มให้พ่อ แต่ใจของเธอแผดเผาไปด้วยความอาฆาต หมอผีเดินป่าลัดเลาะ มาซุ่มดูพยัคฆ์ที่หน้าสำนัก แล้วใช้จังหวะที่เขาเผลอ ค่อยๆย่องเข้าไปในบ้าน แกใช้มนต์ดำ เสกหนังควายเข้าไปที่ลูกเมียของพยัคฆ์ จนควบคุมร่างไว้ได้ ทั้งสองกลายเป็นบริวารของหมอผีโดยสิ้น ระหว่างนั้นแกพนมมือไล่มนต์ จนเมียของพยัคฆ์ อุ้มลูกเดินออกไปหาเขา พยัคฆ์มองเมียด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเพราะท่าทางเธอดูแปลกไป ทันใดนั้นเมียของเขา ล้มลงพร้อมลูก นอนชักดิ้นชักงอต่อหน้า ทั้งสองพ่นของเหลวสีดำออกมาท่วมปาก จนขาดใจตายแน่นิ่ง ร่างทรงของพยัคฆ์ปลีเข้ามาดูจนแทบบ้าคลั่ง เขาเสียสติร้องโวยวายดังลั่น ใครมันทำกับลูกเมียกูแบบนี้ แน่จริงมึงออกมา เจอกูตัวต่อตัวสิวะ เสียงหัวเราะผีเดือนดังทั่วบริเวณ
พ่อกูเองไอ้พยัคฆ์ที่ทำได้แบบนี้ มึงเหยียบย่ำกูไม่พอยังฆ่ากูอีก แค้นนี้มันต้องชำระ
หมอผีเดินออกมา ด้วยหน้าตาที่เหี้ยมโหด ไอ้ร่างทรงเจ้าเล่ห์ พวกเอ็งอย่าไปหลงเชื่อคนอย่างมัน ถ้ามันเป็นคนดี มันคงไม่กล้าฆ่าใคร ผู้คนที่มาใช้บริการต่างแตกฮือกัน กลับบ้านอย่างจ้าละวัน พยัคฆ์โมโหจนเลือดขึ้นหน้าแต่เขาพยายามข่มจิต แล้วใช้ความเจ้าเล่ห์ต่อรองกับหมอผี ในเมื่อยังไงท่านจะฆ่าข้าให้ได้ งั้นข้าขอเสนอบางอย่าง แลกกับชีวิตได้หรือไม่ มีอะไรที่คนอย่างเอง จะทำในสิ่งที่ข้าต้องการได้ ข้ามีวิชาปลูกร่างศพ ที่ตายไม่เกินสามวันได้ ข้าจะปลูกร่างนางเดือนขึ้นมาให้ท่าน แต่ท่านต้องสัญญาว่า จะไม่ทำร้ายข้า หมอผีลองเชื่อร่างทรงพยัคฆ์สักครั้งเพราะไม่มีอะไรเสียหาย พยัคฆ์เดินนำหน้าหมอผีไปที่หลุมฝังศพเดือน ตรงป่าช้าเก่า แล้วขุดเธอขึ้นมานั่งพิงเขาไว้ จากนั้นร่างทรง ให้หมอผีและวิญญาณของเดือนนั่งพนมมือหลับตาอยู่ตรงหน้า เขาคิดอุบายในใจว่า คนและผีที่โง่ทั้งสองอย่างพวกมึง จะมาฉลาดกว่าข้าได้ยังไง ขณะที่พยัคฆ์ใช้จังหวะ ที่เขาหลับตา หยิบปืนลูกซองสั้นออกมาจากกระเป๋า แต่ไฉนแล้ว หรือที่หมอผีผู้มีวิชา จะหลงกลความเจ้าเล่ห์ของพยัคฆ์ได้ เขาใช้ความไว ยิงปืนแสกหน้าของพยัคฆ์อย่างทันควัน จนร่างของเขาและศพเดือน ล้มลงนอนที่หลุมฝังศพไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อที่จัดการมันแทนฉัน ฝังศพของมันไว้กับฉันที่นี่เถอะ ฉันเองจะจองเวรจองกรรมมัน ให้ติดบ่วงแค้นไม่ให้หนีไปไหนได้
แต่เองจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะเดือน พ่ออยากให้เองหยุดสร้างเวรสร้างกรรม แล้วพ่อจะสวดทรงวิญญาณให้เอง แต่วิญญาณของมัน พ่อจะแปะยันเอาไว้ ไม่ให้หนีไปไหน ให้มันรู้ซะบ้างว่า เล่นอยู่กับใคร สุดท้ายหมอผีกลับกลายเป็นผู้ชนะ เพราะไม่ยอมหลงเชื่อกลลวงของร่างทรงจอมเจ้าเล่ห์ดังสุภาษิตที่ว่า ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นย่อมถึงตัว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่อง ร่างทรงจอมเจ้าเล่ห์กับลูกสาวหมอผี หากชื่นชอบขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ